ไปเบี้ยริม เบี้ยริมเข้าไป ดันครับ กินครับผม กินครับ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ไม่ ทำงาน เดี๋ยวครับเอาทหารมาถมฝั่งนี้ให้หมดเลย มาถมมาถมมาถม มาครับ ดันมา มาครับผม มาครับ ไป กระเถิบครับ มาครับผม มาครับ กินเข้าไป อย่านะ ต่อแม่งเลยดีกว่ามา ไม่ต่อละ ไม่ต่อแล้วจ้ะ แทง ไม่ทันเว้ย อ่ะมาครับ ซ้อนครับผม ซ้อนครับ แทงครับผม อ่ะหงายไปก่อนกินเรือ เรากินลุกนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยตายเลยวะท่านผู้ชมโอ้ยังวะ ยังไม่ตายครับ กินลูกเข้าไปครับ ไกลแล้วนี่หว่าเฮ้ยตายเลยว่ะท่านผู้ชม ตายเลยว่ะ สับขาลอกเสร็จ มาครับผม มาขึ้นไป เฮ้ยม้าบีบคอได้นี่หว่านี้ มาครับ มาครับผม แย่ไปงั้นแหละ กินครับ นะไม่เข็ดครับไม่เข็ดขออีกทีหนึ่ง แย่เข้าไป ล้วงเลยครับผม เร็ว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  ปล่อยม้าตายครับได้แล้ววิชาม้าบีบคอ โอ้โหแม่งกินอย่างไม่เยอะมีเยื่อใย โหดร้าย มาครับ บุกด้วยกองทัพขาสั้น กินดีครับงี้ ดันเข้าไป เอาละเราเจ้าจะมาช่วยทันไหมล่ะ น่าจะโดน2แล้วครับ กินเข้าไป นอผิวเหรอฮะ ผิวเหรอ ลุกก่อนครับลุกก่อนเดี๋ยวอดลุก เฮ้ยไม่ทันว่ะ ม้ามาก่อนเว้ยเฮ้ย ผมแทงตรงนี้ไปก่อน ให้เขากินเบี้ยไปเลยนะครับ มาครับ โอ้ย พี่ลืมอะไรวะเนี่ย เดินพลาดใช่ไหมเดินพลาดใช่ไหมยอมรับมาซะดีๆล้วงครับล้วงครับมีมาก็ต้องล้วงครับ บอกเลยเขาเดินลำบากโคตรๆนะครับประมาณนี้ เฮ้ยให้กินเลยเว้ย น่าจะเทหมากแล้วว่าท่านผู้ชมผมว่า เทหมากครับเทหมาก แทงมาครับแทงมา เชื่อมครับเชื่อม อ่ะมาครับเตรียมออกครับ อยากรู้จัง อยากรู้จังเลยลุกครับ อ่ะกดมาครับผม เตรียมกิน2นั่นเอง กินแล้ว กินครับ โอ้ยหนีดิจ๊ะ มาครับมาครับ อ๋อมีบักด้วย อ่ะเปิดลุกนิดนึงนะครับ อ่ะป้องกันครับไม่ให้เรือเขาลงมา มาแล้วครับตัวแยงครับ <laughs> ลุกครับผม ยกหนึ่งที กินเบียร์ ลุกหนึ่งทีครับ นั่นแน่ อ่ะยืดครับยืดครับ ลุกเข้าไปครับ มาครับผม บางนิดนึงครับ อ๋อว่าให้กินเบี้ยกินครับ ป้องกันตาลูกซินนะ มาครับผม มาครับ ผูกไว้ครับผูกไว้ อันนี้เลยดีกว่า รำคาญ กินเข้าไป มาครับผม มาครับ เชื่อมเรือแล้วคราวนี้แหละ เจ้าหนีไม่ได้แล้วแหละ โอ้โหยังมาตัวนี้ได้เหรอเนี่ย ถอยโคนมาอีก ไม่ให้โคนลงมาแล้ว ประชิดครับตีประชิด ขังเลยครับผม กินมาเด้อ บังคับแล้วครับผม บังคับโคน ลูกค้า